สวัสดีค่ะน้ำเพชรจาก V Group Honda ค่ะสาขาหนองแขมนะคะ ลูกค้าหลายท่านคงสงสัยว่ารถที่ท่านได้รับไปนั้น ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะน้ำเพชรจะพาลูกค้าไปดูขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ ว่าเขาได้ตรวจสอบคุณภาพรถใหม่ก่อนส่งมอบลูกค้าอย่างไรบ้างค่ะ
สอบรถใหม่ 94 รายการ A1 ตรวจสอบห้องเครื่องยนต์
โอเคเรียบร้อย
A2 ตรวจสอบแก้มหน้าซ้ายส่องบุบ
โอเคเรียบร้อย
A3 ตรวจสอบแก้มหน้าขวาส่องบุบ
โอเคเรียบร้อย
B1 ตรวจสอบบังโคลนสภาพยางและแรงดันลมยาง
โอเคเรียบร้อย
B2 ตรวจสอบกระจกมองขวา
โอเคเรียบร้อย
B3 ตรวจสอบประตูหน้าขวา
โอเคเรียบร้อย
B4 ตรวจสอบห้องผู้โดยสารหน้าขวา
โอเคเรียบร้อย
B5 ตรวจสอบประตูหลังขวา
โอเคเรียบร้อย
B6 ตรวจสอบห้องผู้โดยสารหลังขวา
โอเคเรียบร้อย
B7 ตรวจสอบบังโคลนสภาพยางแรงดันลมยาง
โอเคเรียบร้อย
C1 ตรวจสอบไฟท้ายหลังขวาส่องบุบ
โอเคเรียบร้อย
C2 ตรวจสอบฝากระโปรงท้าย
โอเคเรียบร้อย
C3 ตรวจสอบไฟท้ายหลังซ้ายส่องบุบ
โอเคเรียบร้อย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 94 ขั้นตอนนะคะ ในการตรวจสอบคุณภาพตามมาตรฐานของ Honda นะคะ เห็นแบบนี้แล้วลูกค้าทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นและมั่นใจได้เลยนะคะว่ารถใหม่ทุกท่านที่ได้รับไปได้รับการตรวจสอบคุณภาพมาอย่างดีแล้วแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ